พี่ปาเองนะคะ ตอนนี้พี่ปายกับโกป๋องอยู่ที่เกาะคอเขาค่ะ ตรงนี้เป็นสถานที่อะไรนะคะโกป๋อง
เป็นสนามบินสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
อ๋อ
เป็นสนามบินที่ญี่ปุ่นสร้าง
สร้างอ๋อคนญี่ปุ่นอ่า
เพื่อจะเอาเครื่องบินมาลงแล้วก็มีรถพวกรถจิ๊บอะไร
อ่า
สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
นะแล้วก็เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของที่สร้างแคมปิ้งนี้ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับพี่เขานะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่ปายก็จะพูดใต้นะคะ เพราะว่าพี่ปายเป็นคนใต้ค่ะ
Let it, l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 et it, bang, bang. Bang, bang. Bang.
ค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะพี่ปายก็อยู่ตรงที่เกาะคอเขาแคมปิ้งนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยพี่ปายก็จะมีผู้มีเกียรติสองท่านนะคะที่อยู่กับพี่ปายก็คือเดี๋ยวอันดับแรกพี่ปายจะแนะนำจะให้แขกท่านผู้มีเกียรติเนี่ยแนะนำว่าเป็นใครมาจากไหนแล้วก็ทำไมถึงมาทำเกาะคอเขาแคมปิ้งที่นี่นะคะ อันดับแรกนะคะนี่ก็คือขออนุญาตแนะนำตัวด้วยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หรืออะไร
ชื่อ
ผมชื่อ ผาสุกลุนโซภาชื่อเล่นชื่ออุ่นครับ
ค่ะก็อุ่นนะ
ก็ส่วนหนึ่งที่ทำโกโก้แคมปิ้งมาก็เพราะตัวเองชอบแนว ธรรมชาติ แนวพอเพียง
อ่าค่ะ
เป็นแนวทางที่รักๆอยู่ครับกับพอเพียงเลยก็ชอบความเป็นธรรมชาติ
อืม
ของโกเขาครับ
ก็เขาก็อุ่นเป็นคนที่นี่ไหมคะ
ผมดังเดิมคนที่นี่ครับผม
อ๋อคนในคนก็ขอเข้านั่นเองนะคะ คือไม่ทราบว่าก็อุ่นทำแคมปิ้งเนี่ยไม่ทราบว่าบริเวณเนี่ยก็อุ่นมีกิจกรรมอะไรบ้างให้กับนักท่องเที่ยวอะ
ก่อนอื่นนะครับ ลูกค้าที่จะเข้ามาเที่ยวในเกาะคอแคมปิ้งนี้ต้อง ผ่านการคัดกรอง โควิดพื้นฐานก่อนครับอย่างอาเช่น
อืม
รถชนะหรือหม้อชนะ นะครับแล้วก็ผ่านการ
อ๋อค่ะค่ะ
ผลงานพื้นฐานตรงนี้ก่อนแล้วกิจกรรมส่วนเข้ามาในพื้นที่ของเกาะแคมปิ้งนี้ก็มี กางเต็นท์ปิ้งย่าง
ค่ะ
ในธรรมชาติที่ เป็นเกาะเข้าจริงๆไม่ได้ปรุงแต่งได้มากมาย
ค่ะ
แล้วก็เสริมโดยคายักพายเรือตามคายัก
อืม
เพื่อให้ลูกค้าได้ใช้ ชีวิต เป็นธรรมชาติเข้าถึงธรรมชาติ <laughs> สนุกสนานครับสนุกสนานครับสนุกสนานมีกิจกรรม
เนาะอ๋อค่ะ กิจกรรมใช่ไหมคะ
เสริมครับผมนั่นนะ
โอเค
ครับผม
คือสมมุติถ้านักท่องเที่ยวเขาจะเดินทางมาเนี่ยเขาสามารถหารายละเอียดจากที่ไหนได้บ้าง
ตรงนี้เราได้ทำเพจไว้ครับผม
อืม Facebook
ครับผมเข้ามาเช็คในนั้นได้เลยครับกิจกรรมเราจะเพิ่มเติมเสริมตรงนั้นได้
ของ Facebook อ๋อค่ะ
แต่ถ้ามานาทีนี้ตอนนี้พร้อม 100% หรือยังผมก็ยังบอกว่าไม่ค่อยพร้อม100%เท่าไหร่เพราะว่ากิจกรรมเราจะปรับปรุงเรื่อยอยู่เรื่อยครับ
อ๋อค่ะ
อาจจะกิจกรรมหรือว่าที่พักที่ได้นี่ครับ แต่ก
อืม
็ พยายามให้ลูกค้าได้เห็นในข่าวถึงธรรมชาตินั่นคือเป้าหมายเราครับ
ก็ไม่หรอกนะอืมค่ะ
ครับผม
อืม
ไม่ทราบแคมปิ้งที่เนี่ยมันมีเต็นท์กี่หลังอะค่ะโก
พื้นฐานตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ10 กว่าลังครับ10 กว่าลัง 10 กว่าลังครับพื้นฐาน
10 กว่าหลังโอ้ 10กว่าหลัง
เพราะว่าส่วนหนึ่งคือว่าที่เราทำเพราะว่าบางทีลูกค้าไม่ได้เอา เต็นท์มาเองครับผมเขาก็
อืม
เริ่มรักที่จะมาพักแบบนี้ครับแคมปิ้งแบบนี้ครับสุขนาน
อืม
ก็เลย อยากจะลองพักดูก็มาได้มาเช่าเต็นท์จากที่นี่คือราคาไม่แพง
ใช่
อีกส่วนหนึ่งคือว่าคนที่ว่าเขาชอบกิจกรรมอยู่แล้วเป็นมืออาชีพเป็นมือโปรอยู่แล้วเขาจะมีเต็นท์มาเองแล้วก็เตรียมแคมปิ้งแล้วก็
อืม
มา sunset ตอนเย็นๆที่นี่มาปิ้งย่างที่นี่ มานั่งดื่มด่ำทำความเป็นธรรมชาติที่นี่ครับ
อืม การเดินทางพอเรารู้ว่าตรงนี้เป็นเกาะขอเข้าใช่ไหมคะซึ่งทีเนี้ยการเดินทางสมมติถ้าคนจะมานักท่องเที่ยวจะมาท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ
เรามีรถบริการรับส่งไหม
มีครับมีครับ
อ่า
เฉพาะที่ลูกค้าต้องไม่มีรถเดินทางหรือว่าเดินทางแล้วลำบากต้องดีเฟอร์รี่อาจจะไม่พร้อมบางทีนะเราก็มีการช่วยเหลือตรงนั้นครับเข้าไปดูแลลูกค้าตรงนั้นที่จะมาพักก็แคมปิ้งครับผม
อ๋อ ก็มี
อืม
นั่นก็ดีดีมากเลยค่ะ
ครับผม
แค่ภูมิเกียรติอีกท่านนะคะ
ผม ผมคือ กระป๋องครับจุตเดียด44ครับ
ค่ะ
ก็คือเป็นคนที่บนอำเภอตะกั่วป่าแต่ว่าเพิ่งจะมาทำงานในพื้นที่เกาะเขานี้ก็เลยรู้จักกับเจ้าอุ่น ก็เลยไม่ได้มาท่องเที่ยวในเว็บนี้ครับคือผมจริงๆผมก็ชอบแบบการท่องเที่ยวแบบธรรมชาติเนี่ยครับอยากจะดู
อืม
วิถีชีวิตของชาวบ้านเขาเป็นมันพื้นๆเนี่ย
ใช่
ผมว่าการท่องเที่ยวแบบนี้มันจะยั่งยืนกว่าแบบที่ว่าแบบรูด้านะครับ
ใช่ใช่
เอออันนี้คือมันจะยังยืนวิถีชีวิตชาวบ้านก็ยังเดิมๆอยู่
เดิม
ทุกอย่างก็คือยังอยู่เดิมอยู่ในเกาะนี้ถือว่า
อืม
ยังบริสุทธิ์กว่าข้างบนบกเยอะ ครับ
อืม
อืม
คือป้าอยากจะถามว่าสมมติถ้านักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวบนเกาะใช่ไหมบนเกาะเนี่ยเขามีอะไรบ้างที่เราให้นักท่องเที่ยวได้ดูกัน
อืม อืม
ครับก็มีหลากหลายครับ
อืม ค่ะ
อาทิเช่นข้าวมาเกาะในเกาะเนี่ยซึ่งเกาะแคมปิ้งนี่ครับ สามารถแวะดู อย่างไรเลยครับว่าเป็น วัด
วัด
พอฐานจบ
อ่
เออ
ครับผมศึกษาแนวเนี่ยพอจบอันดับที่สองก็คือว่าเป็น
า
เมืองโบราณครับ
เออยังอยู่
เมืองค่ะเจ้าอืม
เป็นต่างผ่าน
ได้ครับ
นั่นครับซึ่งอันดับที่สามก็คือว่ากิจกรรมชาวบ้านชาวประมงเราไปดูได้ที่บ้านเมืองไม่ครับ
เออ
บ้านเมืองไม่มีท่าเรือเทียบเรือครับครับผม
บ้านเมืองไม้อืม
เออใช่
ประมงชาวบ้านครับนี่คือแบบ
อืม
เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนครับผม
อืมอืมอืม
อันดับที่สี่ก็กว่าจะถึงเกาะแคมปิ้งลาวอะไรก็คือต้องแวะดูนิวหลายๆเรื่องครับเพราะมันมี story ครับมันมีหลายเรื่องก็ซึ่งมีผมอยู่ปลายแถวนะครับ
อืม
แต่พอปลายแถวแล้วอิ่มน้ำสำราญบายใจแล้วก็คือว่าวันเย็นๆสักตี
อืมอืม
สี่ตีห้าก็ตั้งเต็นท์เต็นท์แล้วก็อาจจะมาดู sunset
อืม
ซันเซ็ตอ่า
ดวงอาทิตย์ที่สวยงามมากครับผมนั่นนะที่เกาะเขาแคมปิ้งครับ
อืม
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 ครับผม
แต่ความคิดก็ป๋องนี่ก็ป๋องว่า แหล่งท่องเที่ยวที่เนี่ยยังแบบบริสุทธิ์อยู่ไหม
ยังบริสุทธิ์ครับยังบริสุทธิ์ยังมีแบบชาวบ้านเขาเลี้ยงควายแบบโดยธรรมชาติใช่ไหม
ยังบริสุทธิ์อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อ๋อ
อันนี้
ใช่อันนี้ก็
ก็หาดูยากครับ
โอเคค่ะ
หาดูยากครับใช่ไหมเพราะ
ครับ
อ๋อ
ว่าส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีกันแล้วพอ ทุกสิ่งอย่างแถวอื่นจะเป็นเมืองหมดแล้ว
เป็นเมืองหมดแล้วนะ
เป็นเมืองแล้วซึ่งโอกาสที่ว่าจะพบธรรมชาติแบบนี้มันค่อนข้างจะมีน้อยมาก
มีน้อยอืมค่ะ
ทีนี้คือชัดเจนเห็นชัดเจนเลยเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแบบคือเขาปล่อยกันแบบเขาคือเขาเลี้ยงกันแบบว่าแบบธรรมชาติเลยใช่ไหมชาวบ้านอย่างนี้เขานิสัยเขาดีเขาดีเขา
ค่ะ เขาค่ะ
ไม่มีการที่ว่าจะมาเอารัดเอาเปรียบอะไรแบบนี้ใช่ไหม
อ่า
โดยปกติเลยคือคนในก็เขาจะเป็นคนมีน้ำใจมันต่างกับ
อ๋อค่ะ
คนที่อื่น
ข้างนอกข้างนอกอ่าค่ะค่ะอ๋อก็คือ
ก็เนาะอยู่ครับ ที่มีผลประโยชน์ได้เนี่ย
อืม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 เข้าใจแล้วค่ะก็คือวันทีนี้มันก็มีการท่องเที่ยวแบบหลากหลายนะอย่างที่ใครชอบแบบว่าการเดินทางแบบว่าท้าทาย
ใช่ไหม อืม หลากหลายครับ อืม
คือ adventure คือการพายเรือคายักคือมาชมธรรมชาติ
ใช่
แล้วก็มาลุยทุ่งหญ้าสะวันนาเพราะว่าที่นี่เขาก็มีทุ่งหญ้าสะวันนาเหมือนกันนะคะก็เหมือนกับที่แอฟริกาที่พี่ปายเดินทางไปนะ
อืม
ครับผม
แล้วก็มีการเยี่ยมชมวิธีการดำเนินชีวิตของชาวบ้าน แล้วคือทุกคนก็สามารถเห็นว่า
ครับ
ชาวบ้านที่อยู่บนเกาะเนี่ยเขาจะมีการ
เอื้อเฟื้อ
ดำรงชีวิตไม่เหมือนกับที่อื่นใช่ใช่
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน เออใช่
ซึ่งไอ้ตรงส่วนนี้ก็เป็นจุดท่องเที่ยวจุดของคนในเกาะของเขา
ใช่ ใช่ครับ
เนาะเออแล้วก็ อยากจะถามว่าสมมติถ้านักท่องเที่ยวที่เข้ามาอะไรแบบนี้ก็ถ้าเขาไม่มีรถอะไรแบบเนี้ยทางแคมปิ้งก็ขอเขาเนี่ยมีการบริการรถให้กับนักท่องเที่ยวไหมคะ
ใช่ครับมีครับมีเรามีให้ครับ
อ๋อ มีรถให้ใช่ไหม
เรามีให้อำนวยความสะดวกให้จนกระทั่งเข้า เช็คเอาท์คือว่าเข้าเต้นไปไม่ได้พักเรา
อ่า
อ๋อก็คือมี
แม้กระทั่ง ถ้าเกิดว่าน้องเที่ยวเช็คอินที่ก็เข้าแคมปิ้ง
อืม
มีปัญหาอะไรในด้านก็เข้าเนี่ย
อืม
เราสามารถดูแลไม่ว่า
ดูแลได้
ในการเดินทางที่จะให้ถูกต้อง
อืม
ที่จะให้รวดเร็วฉับไวในการเดินทางเพราะลูกค้าทุกคนมาในก็เข้า บางฐาน
อืม
ต้องกลับไปทำงานครับ
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นเวลาเขามีความสำคัญมาก
ใช่ค่ะ
ซึ่งจากนั้นผมต้องดูแลว่าการไปมาเนี่ยต้องสะดวกต้องเวลาต้อง fix เวลาได้ต้องสามารถกำหนดเวลาให้ลูกค้าได้เนี่ยตรงนี้สำคัญมากครับผม
อืม แล้วอีกอย่างก็คือความปลอดภัยของเกาะเนี่ยมีเยอะไหมคะความปลอดภัยที่บนเกาะเนี่ย
ก็เยอะครับตอนนี้เดี๋ยวนี้เยอะเยอะมากครับครับ
เยอะใช่ไหมอืมเยอะขึ้นเยอะขึ้น ก็แสดงว่าก็ได้ใครมาอะไรแบบเนี้ยก็
ครับ
มั่นใจได้เลยว่าที่เนี่ยแบบว่าแบบมีความปลอดภัยอย่างสูงใน
ใช่ ครับ ครับ
ครับ
การที่มาเที่ยว
อืมครับ
คือคนสามารถแบบว่าเดินทางแบบเที่ยวคนเดียวได้ด้วยบนเกาะอ่า
ได้ก็ได้เลยได้เลยครับโดย ผู้ยิ่งเดี่ยวเดียวก็ได้ครับบางทีก็เข้าครับผมก็เข้าไม่ได้เหมือนที่อื่นกับที่เนี่ยคือการเป็น
แบ็คแพ็ค
unseen อะไรก็ตามแต่ ก็เข้าชาวบ้านทุกคนก็เข้าทางตำบลก็เข้านี่ยินดีต้อนรับ ลูกค้าทุกท่านที่มาท่องเที่ยวก็เข้าย่างอบอุ่นครับผม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ความปลอดภัยรับประกันได้เลยว่า 100%เลยครับ
100%ใช่ไหมคะ
ไม่ว่ารถราอยู่ตรงไหนก็ไม่มีสูญหาย
ไม่มีสูญหายนะคะค่ะ
ครับผมไม่มีตั้งแต่ผมอยู่มันจะเล็กจนใหญ่นี่คือไม่ว่าการขโมยการลักทรัพย์เลย แทบไม่มีเลยครับ
แทบไม่มี
เปอร์เซ็นต์เดียวผมบอกให้เปอร์เซ็นต์เดียวที่มันอยู่มาครับครับผมนั้น
โอเคก่อนที่ไปจะไปนะคะก่อนที่เราจะหมดการสัมภาษณ์นะคือไปอยากจะถามโกป๋องกับโกอุ่นว่าไปอยากให้โกโก้อ่ะช่วยพูดว่าให้ชักชวนให้คนนะมาเที่ยวบนเกาะอ่ะคือลองชักชวนน้อยได้ไหมคะว่าให้คนมาเที่ยวที่นี่แล้วคือเป็นแนวทางเหมือนกับว่าคือในเชิงแบบอนุรักษ์หรือว่าเชิง
อืม
adventure เนี่ยลองพูดให้กับ ทุกคนได้ฟังได้ไหมคะว่า แบบไหนพันผืออืม
อืม
อ่า
ค่ะ
แต่
ขออนุญาตครับครับผม
ค่ะค่ะค่ะสองได้ทั้งสองคนเลยไม่เป็นไรไม่ผือ
คือว่า ในนามโกโก้แคมปิ้งครับผม
อืม
ขอยินดีต้อนรับลูกค้า ผู้ประสงค์ที่จะมาเยี่ยมเยียนท่องเที่ยวในเกาะเขาแห่งนี้นะครับ ก็คือว่ามาแล้วทุกท่านจะได้เจอกับความเป็นวิถีชาวบ้าน
ค่ะ
วิถีธรรมชาติวิถีความเป็นอยู่การกินเที่ยว เกาะเขานี่เป็นเมืองประวัติศาสตร์เหมือนกันสมัยตะโกลาเป็นประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน
อืม
ไอ้ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะศึกษากันจริงๆก็ต้องมานั่ง ถามปราชญ์ชาวบ้านคือคนที่คนเฒ่าคนแก่เขาจะเล่าเขาจะบอกให้ฟังให้เข้าใจ
อืม
ไอ้ตรงนี้ก็ข้อปิ้งจริงๆก็เป็นจุดหนึ่งที่คอยที่จะ เป็นแค่เชื่อมโยงแต่ถ้าว่าให้ลากันจริงๆก็คือว่าต้องไป ศึกษากับปราชญ์ชาวบ้านผู้รู้หรือไม่ก็ศูนย์กิจกรรมท่องเที่ยว
ประชาบาลผู้รู้ ค่ะ
ซึ่ง คุณอูเป็นผู้ดูแลอยู่นี่ชื่อเล่นครับมงคลลุนโสภา
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เขาจะได้นำได้ชัดเจนมาเพราะว่าศูนย์นั้นเขาตั้งเพื่อการท่องเที่ยว
อืม
สำหรับก่อเข้าแล้วประวัติศาสตร์ก่อเข้าทั้งหมดอยู่ตรงจุดนั้นครับผม
อืม อ๋อส่วนกระป๋องมีอะไรจะฝากไหมคะ
ส่วนผมนี่ก็คิดว่าตอนเด็กผมก็เป็นคนนอกที่เข้ามาอยู่ในนี้ใช่ไหมตอนเด็กผมมาคิดว่าก็เขานี่เป็นเรื่องที่ว่าอะไรมันลึกลับที่ว่าน่ากลัวค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกัน
ค่ะ อ่าค่ะอ่าโอเคค่ะ
แต่ว่าพอผมเข้ามาได้เข้ามาสัมผัสได้มาอยู่เร็ว จริงๆแล้วคือก็เขานี่เป็น อะไรที่น่าอยู่มากเลย
ค่ะ
ชาวบ้านก็เป็นมิตรใช่ไหม
ค่ะ
อาหารการกินก็คือสะดวกใช่ไหม
อืม
มีครบอาหารทะเลได้ยังมีครบหมดใช่ไหม
ค่ะ
ซึ่งไม่ได้ลำบากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมธรรมชาติก็ยัง
ก็สะดวกสบายอ่า
ใจบ้านก็สมบูรณ์ใช่ไหมก็เลยคิดว่า อยากให้เพื่อนๆที่ว่ามีความกังวลหรือกลัวในจุดๆนี้ใช่ไหม หรือกังวลได้เลยพอที่นี่คือมีแต่มิตรทั้งปี
มิด
เออชาวบ้านดีทุกคนก็ดีดีหมดครับ
อืม ค่ะ
ไม่ได้วัดไม่ได้ไม่น่าวัดกลัวอย่างที่คิด
ไม่น่าวัดกลัวนะโอเค
เออ เออ
ก็อันนี้ก็เป็นแนะนำจาก
อืม
โกอูนกับโกป๋องนะคะเนี่ยพี่ไปก็ว่างหวานะคลิปนี้นะคือค่อยทุกคนนะมาเที่ยวนะคะ
อืม อืม
สมมติถ้ามาตะกั่วป่าก็อย่าลืมมาแวะที่หมู่บ้านน้ำเค็มแล้วก็หนังเรือข้ามฟากมาที่นี่นะคะแล้วก็สมมติถ้าใคร สนใจอยากจะมาพักที่นี่ก็เดี๋ยวพี่ปายก็จะแปะลิงก์ Facebook แล้วก็รายละเอียดการจองห้องพักแล้วก็ทุกอย่างให้กับทุกคนนะคะผันพื้นก็วันนี้ขอขอบคุณพี่ทั้งสองคนมากเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
ขอบคุณค่ะ ค่ะผันพื้นเราก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าอีกนะคะ เดี๋ยวไปแล้วค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ ก็อุ่นกับก็ป๋องจะพาเราไปดูของดีบนเกาะ แต่ว่ายังไม่บอกนะคะว่าของดีบนเกาะเนี่ยมันคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราตามกันไปเลยนะคะ ก็อุ่นค่ะก็อุ่นพาไปมาตรงนี้มันคืออะไรตรงนี้ค่ะ
อ๋อตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่ก็เขามีเต้ามาเฟืองขึ้นมาวางไข่ครับ
อ๋อโต๊ะมาเฟือง
ใช่ใช่
ก็คือเป็นช่วงที่เขาขึ้นมาวางไข่ใช่ไหม
ครับครับก็นานแล้วครับ
นานแล้ว
หลายสิบปีครับ
อ๋อโอเค
ก็นี้ขึ้นมาทางตีซ่องก็ออกเข้าครับผม
อ๋อโอเค
ครั้งแรกก็ขึ้นที่ฝั่งหมู่ซี่
อ๋อค่ะ
พอมาทางตีซ่องก็ขึ้นอยู่ที่ หมู่ซ่องบ้านหนองนาครับ
อ๋อค่ะ
ตำบลก็ออกเข้าครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ อันนี้ทำไมเขาต้องทำแบบว่าที่บริเวณล้อมไอ้ตรงที่วางไข่อะค่ะโก
เพื่อป้องกันครับป้องกัน พูดตรงๆว่า สัตว์หัวสัตว์ครับผมหัวไปว่าหัวเหี้ยหัวตัวเงินตัวทองตัวเงินทองที่ชอบกินพวกไข่เต่าลงนี้ครับผม
ตัวเงินตัวทอง อ๋อโอเคค่ะ ตรงนี้ก็สมมติถ้านักท่องเที่ยวมาเขาก็มาเที่ยวตรงนี้ได้นะมาดูได้นะคะ
ได้ครับมาเช็คอินเช็คได้ครับผม
ได้เลย อ๋อโอเค
เป็นอันที่ไหนนึงนะก็เข้าเป็นโชคดีก็เข้าครับที่มีเต้าหมกวางไข่
อ๋อ
ที่ว่าเป็นสิ่งมงคลครับผม
ค่ะค่ะ เต่ามาเฟืองชื่อว่าเป็นสัตว์ที่หายากด้วยนะคะ
ใช่เป็นสัตว์เป็นเต่าทะเลที่ใหญ่ที่สุดครับ
ใช่ โอเคขอบคุณมาก <laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะโกอุ่น <laughs> ค่ะจ้าจ้า
ครับผม